สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับอสุรกายแห่งท้องทะเลสองตนจากเทพปกรณัมกรีกกันนะครับ พวกมันทั้งคู่อาศัยอยู่ใกล้ๆกัน จนทำให้นักเดินเรือที่ผ่านมาทางนี้ ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเสี่ยงวัดดวงกับอสุรกายตนไหนดี ตนแรก เธอเป็นสาวสวยร่างใหญ่ที่สูงถึง สิบสอง ฟุต เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว มีหางเป็นปลาเหมือนนางเงือก แต่มีขายัวเยียมากมายถึง สิบสอง ขา แถมรอบๆเอวของเธอนั้น ก็ยังมีหัวของสุนัขล่าเนื้องอกออกมาถึง หก หัว แต่ละหัวมีคอยืดยาวเหมือนงู และเขี้ยวอันแหลมคมเหมือนฟันฉลาม เรียงแน่นอยู่ถึง สาม แถว ซึ่งพวกมันก็พร้อมจะโจมตีเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นปลา นก หรือผู้คน แล้วฉกโฉบเอาร่างของเหยื่อไปฉีกกินเป็นอาหารส่วนตนที่สองนั้นอาศัยอยู่ใต้ทะเล มีรูปร่างคล้ายกับกระเปาะขนาดมหึมาที่มีปากเปิดกว้างและฟันจำนวนมากอยู่ด้านบน มีแขนขาเป็นครีบ มันจะคอยพ่นน้ำทะเลจำนวนมหาศาลออกมา แล้วดูดกลับเข้าไปเพื่อที่จะได้กินสัตว์น้ำ เรือและทุกสิ่งอย่างเป็นอาหาร ทำให้เกิดเป็นวังน้ำวนขนาดยักษ์ถึงวันละสามครั้งเจ้าสัตว์ประหลาดจากท้องทะเลทั้งสองตัวนี้อาจจะไม่ได้โด่งดังในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับทางฝั่งตะวันตกแล้วมันโด่งดังถึงขนาดกลายมาเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษเลยนะครับ ว่าแต่บอกใบ้กันมาขนาดนี้แล้วเพื่อนๆพอจะนึกออกกันหรือยังครับว่าพวกมันมีชื่อว่าอะไร มาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลย หรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อน ก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้ เอาไว้คิดออกแล้ว ค่อยกลับมาดูกันต่อ เอาล่ะ ทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ชื่อของพวกมันก็คือ Scylla หรือ Skylla กับ Charybdis หรือ Charybdis นั่นเอง โดย Scylla นั้นคือสาวสวยร่างยักษ์ที่ดุร้ายน่ากลัวและ Kharybdis ก็คือวังน้ำวนขนาดมหึมา ทั้งคู่อาศัยอยู่ตรงช่องแคบเมสซินาที่กั้นกลางระหว่างเกาะซิซิเลียของอิตาลีกับแคว้นคาลาเบรียบนแผ่นดินใหญ่ ก็ตรงที่เป็นหัวรองเท้าบูทนั่นแหละครับ ซึ่งตามบทกวีของโฮเมอร์กล่าวเอาไว้ว่าช่องแคบนี้มีความกว้างเพียงหนึ่งช่วงลูกธนูเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันกว้างประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับโดย Scylla อาศัยอยู่ในถ้ำบนฝั่งแผ่นดินใหญ่ ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปครึ่งหนึ่งของยอดผาที่มีเมฆหมอกสีดำปกคลุมอยู่ตลอดเวลา และห่างออกไปในท้องทะเลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ยังไม่ถึงหนึ่งช่วงลูกธนู ก็จะมีต้นมะเดื่อขนาดใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง และที่ใต้ต้นมะเดื่อนั้นก็คือที่อยู่ของ Kharybdis นั่นเอง เดิมทีนั้น Scylla เป็นพรายน้ำผู้มีรูปโฉมงดงาม เธอเป็นลูกสาวของฟรอคิสหรือฟอร์คัสเทพเจ้าแห่งท้องทะเล กับซีโตที่มีอีกชื่อหนึ่งว่าคราเทียสหรือทรีเอนัสเทพีแห่งท้องทะเล ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นลูกของพอนทัสเทพเจ้าแห่งท้องทะเลยุคแรก กับพระแม่ไกอา เทพีแห่งพื้นพิภพ นั่น พี่เล่นน้องแล้วหนึ่ง ลูกก็ยังเล่นแม่อีกหนึ่ง เออ และ Scylla ก็ยังเป็นพี่น้องสายตรงกับแม่นางกอร์กอนทั้งสามอีกด้วย ที่สำคัญคือเธอสวย สวยจนทำให้กราวคัส เทพของชาวประมงเฝ้าหลงคลั่งรัก แต่ด้วยความที่กราวคัสมีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์เงือก merman อ่าไม่ใช่มนุษย์หน้าเงือกนะครับ เธอก็เลยไม่ชอบและปฏิเสธรักของเขาอยู่ร่ำไป จนวันหนึ่งเขาก็ไปปรึกษาปัญหาหัวใจกับแม่มดสาวเซอร์ซีเพื่อนสนิท ซึ่งเซอร์ซีก็ได้ให้ยาวิเศษกับกราวคัสมา บอกว่าให้เอาไปหยอดใส่น้ำที่ Scylla อาบ แล้ว Scylla จะหันมาตกหลุมรักเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่าเซอร์ซีนั้นเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ เพราะเธอเองก็แอบชอบกราวคัสอยู่ จึงได้ให้ยาพิษไปแทนยาเสน่ห์ ครั้น Scylla ได้ก้าวเท้าลงไปในแอ่งน้ำจนถึงครึ่งตัวแล้ว พิษร้ายนั้นก็ออกฤทธิ์ทำให้เธอกลายร่างเป็นอสูรกายที่มีท่อนล่างพิลึกพิลั่น และดูน่ากลัวขนพองสยองเกล้าไป ส่วนอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนั้นต่างกันที่แอมโฟไททีชายาหลักอย่างเป็นทางการของเจ้าสมุทรโพไซดอน เกิดหึงหวงที่เจ้าสมุทรของเราแอบไปกิ๊กกับ Scylla เธอจึงได้ใส่ยาพิษลงในแอ่งน้ำที่ Scylla ลงมาอาบ ทำให้ Scylla กลายเป็นอสุรกายไป และด้วยความอับอายในรูปร่างอันอัปลักษณ์ของตัวเอง บวกกับความโกรธแค้นที่เธอมี จึงทำให้เธอหนีไปอาศัยอยู่ในถ้ำที่ไม่มีมนุษย์ตนใดสามารถไปถึงได้ และกลายเป็นอสุรกายที่เกรี้ยวกราดดุร้าย คอยทำลายชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ และผู้คนที่ผ่านไปมา ดูๆไปแล้ว ชีวิตเธอก็น่าสงสารนะครับ มีรูปประทรัพย์เป็นทุกขลาภโดยแท้ ส่วน Kharybdis นั้น เธอเป็นลูกสาวของพอนทัสกับไกอา แต่บางตำนานก็บอกว่า เธอเป็นลูกสาวของโพไซดอนกับไกอา ป๊าดคราวนี้จะให้หลานเล่นย่าเล่นยายกันเลยหรือ ทีนี้ด้วยความที่เธอไปช่วยโพไซดอนทำให้น้ำท่วมพื้นดิน ซึ่งเป็นการลดอาณาเขตของเซอุส ประกอบกับเธอไปขโมยกินฝูงปศุสัตว์ ที่เฮอร์คิวลิส ลูกรักของเซอุส ชิงมาจากจีเรียน ยักษ์แฝดสาม ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสอง ภารกิจที่เฮอร์คิวลิสต้องทำเพื่อล้างบาปที่ฆ่าลูกฆ่าเมียของตนเองทำให้เซอุสโกรธมาก ฟาดเธอด้วยสายฟ้าอาวุธประจำกาย จนเธอตกลงสู่ก้นท้องทะเล และกลายเป็นอสูรกายที่กินอะไรก็ไม่รู้จักอิ่ม จนต้องพ่นและดูดน้ำทะเลเพื่อกลืนกินทุกสิ่งอย่างเข้าไป กลายเป็นวังน้ำวนขนาดยักษ์ถึงวันละสามเวลา และนั่นก็คือที่มาของฉายาทรีเอนัส อีกชื่อหนึ่งของซีโท ซึ่งหมายความว่า Kharybdis ก็คือแม่ของ Scylla นั่นเอง Scylla กับ Kharybdis นั้นถูกกล่าวถึงในวรรณคดีกรีกโบราณถึงสามเรื่อง นั่นก็คือ หนึ่ง มหากาพย์ Odyssey ของโฮเมอร์ที่เขียนขึ้นในช่วง หกร้อยถึงแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล เล่าถึงการเดินทางกลับบ้านของโอดิสซิอุสหลังจากจบสงครามเมืองทรอย ซึ่งเขาก็ได้รับคำแนะนำจากแม่มดเซอร์ซี คนที่ให้ยาพิษกับ Scylla นั่นแหละครับ ให้เดินทางผ่านไปทาง Scylla แล้วยอมเสียลูกเรือไปหกคน และในขณะที่หัวสุนัขทั้งหกของ Scylla กำลังฉีกกินลูกเรือผู้โชคร้ายอยู่นั้น ก็ให้ลูกเรือคนอื่นๆ รีบเร่งฝีพายผ่านไป ดีกว่าที่จะต้องเสียชีวิตกันทั้งหมด เพราะวังน้ำวนของ Kharybdis สอง อภินิหารขนแกะทองคำ หรือ Jason and the Argonauts ที่เขียนโดย Apollonius Rhodius ในช่วง สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งตามท้องเรื่องนั้น เจสันสามารถแล่นเรือผ่านอสูรร้ายทั้งสองมาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากเฮรา มเหสีของเซอุส และอาธีนา ลูกสาวของเซอุส โดยการส่งเหล่าพรายทะเลเนเรียดไปช่วยนำทางให้ สาม เอเนียด เป็นเรื่องราวของเอเนียส เจ้าชายแห่งกรุงทรอย ที่ออกเดินทางไปยังอิตาลี หลังจากที่กรุงทรอยได้ล่มสลายลง และได้เป็นบรรพบุรุษของชาว Roman ในเวลาต่อมา โดยกวีที่ชื่อว่าเวอร์จิล ได้หยิบเอาเรื่องราวเล็กๆ ในอีเลียดของโฮเมอร์ มาขยายความ และเขียนออกมาในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาลในเรื่องนี้ เอเนียส สามารถผ่านช่องแคบเมสซินาไปได้ ด้วยการให้ลูกเรือจ้ำฝีพายอย่างสุดชีวิตเลย จากเรื่องราวเหล่านี้จะเห็นว่าหากเดินเรือผ่านช่องแคบเมสซินาแล้วก็ต้องจำใจเลือกเผชิญกับภัยร้ายอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่าง Scylla กับ Kharybdis ประมาณว่าหนีเสือปะจระเข้หรือต้องเลือกทางที่เสียหายน้อยที่สุด หรือเป็น moral dilemma ที่ตัดสินใจได้ยากมากว่าจะเลือกทางไหน เพราะยังไงก็มีแต่เสียกับเสีย จึงได้กลายมาเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษว่า sailing between Scylla and Charybdis หรือ between Scylla and Charybdis แต่ถ้าเพื่อนๆมาลองวิเคราะห์กันตามหลักเหตุผลแล้ว ที่ชายฝั่งด้านคาลาเบรียของช่องแคบเมสซินานั้น จะมีโขดหินโสโครกแหลมคมอยู่มากมาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อการเดินเรือในสมัยโบราณ ที่เทคโนโลยีการควบคุมเรือยังไม่ดีเท่าสมัยนี้ Scylla จึงอาจจะเป็นการเปรียบเปรยลักษณะทางภูมิศาสตร์ให้เป็นตัวบุคคลขึ้นมา เช่นเดียวกับ Kharybdis ที่เป็นตัวแทนของวังน้ำวนซึ่งจริงๆแล้วอาจเกิดขึ้นได้ถึงวันละสี่ครั้ง ณ บริเวณช่องแคบเมสซินา เนื่องจากมีกระแสน้ำสองสายมาพบกันที่นี่ แต่วังน้ำวนนี้ก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดจะเป็นอันตรายต่อเรือขนาดใหญ่ในปัจจุบันหรอกนะครับ แม่ รู้สึกว่าพอพูดถึงเรื่องเทพภูตผีและสัตว์ในตำนานทีไรคลิปเป็นต้องยาวทุกทีเลยนะครับเอาจริงๆแล้วทีแรกผมก็ไม่คิดว่าคลิปจะยาวขนาดนี้นี่ก็พยายามตัดออกแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกันก่อนนะอ่าและสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปด้วยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ